และนี่คือวิธีการเปิด fight ยังไงให้ได้เปรียบมีโอกาสชนะ fight สูงขึ้น
เรียกฟังนี้ได้ปะวันนี้วันนี้วันนี้
เฮ้ยได้มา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 
มาถึงช็อตนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังพิมพ์คอมเมนต์เลยใช่ไหมครับว่าเข้าจังหวะแบบนี้เนี่ยตายแน่นอน แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ทุกคนดูคลิปไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับอธิบายนะครับเพราะอะไรในการเปิด fight แบบนี้
เอาเพียตัวนะเว้ยเอาเล่นกันนะเว้ย
มันหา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 หมดเลยมันหาหมดเลย
เฮ้ยกูตายกูตายกูทำไม่ทัน กูเสกช้า
ใช่ครับในช็อตนี้เนี่ยผมชนะ fight นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่จบเกมได้ และเพราะเหตุผลอะไรผมในการเปิด fight แบบนี้เราไปดูนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วง 20 นาทีนะครับ ถ้าดูจากฮีโร่แล้วเนี่ย ทีมเราเนี่ยจะโซนมือที่เล่นหน้า God หรือจะ fight หน้าตรงกับเขาเนี่ยก็ยากมากๆ เพราะเนื่องจากทีมเราเนี่ยไม่มีแทงธรรมชาติ จึงทำให้การแทงพุ่งเข้าไปยึดโซนบริเวณหน้า dark เนี่ยทำได้ยากรวมถึงฝั่งประตูเนี่ยเขายังมีฮีโร่ที่เล่นจิตวิทยาหน้า dark เก่งมากๆอย่างซินเนเทีย ซึ่งการที่เราเนี่ยจะไปวัด fight กับเขาตรงๆบริเวณหน้า dark เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ ก็เลยมีการ call กันนะครับว่าจะให้ผมเนี่ยเป็นคนแยกดัน เพราะเนื่องจากผมเนี่ยมีอาญานะครับ การที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะ solo queue ได้เนี่ยเป็นไปได้ยาก การที่เขาจะปิดผมได้เนี่ยต้องมา 2 ตัวขึ้นไป หรือทางศัตรูเนี่ยรวมใจกันปิดผมเนี่ยทีมผมเนี่ยก็จะเปิด dark สวน ซึ่งดูจากเงินในบัญชีผมมีเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าสับของยื้อได้ยาวๆ หรือทางศัตรูแล้วจะเปิด dark สวนเนี่ยผมเนี่ยก็จะคงไปตีบ้าน เพราะเนื่องจากผมเนี่ยดัน creep สูงมากๆเลยนะครับ แต่ในจังหวะนี้เนี่ยผมเห็นแล้วนะครับว่า carry เขาเนี่ยอยู่ buff แดงเท่ากับบริเวณหน้า God เนี่ยจะมีศัตรูเนี่ยเต็มที่แค่4ตัว อีกหนึ่งตัวที่เราต้องระวังและหาให้เจอเนี่ยนั่นคือซินเนเทีย ซึ่งถ้าดูใน minimap เนี่ยทีมผมเนี่ยก็ยังกลัวนะครับไม่กล้าแทงแอลจนกระทั่งคาเฟนี่แล้วก็ซินเนเทียนะเขาโผล่เคลียร์เลนพร้อมกันนะครับซึ่งเมื่อผมเห็นนะครับว่าตัว damage หลักของทีมเขาเนี่ยไม่อยู่ผมเลย call fight นะครับซึ่งนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ผมเนี่ยกล้าแทงพวกมึนๆ
เอ้ยผมเบอร์สองเรียกเรียกฟังนี้ได้ปะวันนี้วันนี้วันนี้
โอ้ขอโทษครับ เฮ้ยได้ มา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  เอาเพียตัวนะเว้ยเอาเล่นกันนะเว้ย
มันหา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 หมดเลยมันหาหมดเลย
เฮ้ยกูตายกูตายกูทำไม่ทัน กูเสกช้า คาเฟ่มีเคี้ยว จับทันมันตายหมด ไล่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  นนท์เอามันนนท์
กู
อะไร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 มาดิ
เออ
เฮ้ยกลางกลางเพื่อนเพื่อนเพื่อนยายคิดตายเพื่อน
ซึ่งก็ทำให้ทีมผมเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เกมนี้เนี่ยอยู่ในประมาณ 2PM 70 กว่าดาวนะครับ ดาวไม่ค่อยเยอะมากศัตรูเนี่ยเขาเลยพลาดได้ง่ายๆนะครับ
And always hesitating. Kryptonite.